EP 1442 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1116/2508 อัยการจังหวัดนนทบุรีโจทก์ ในเปื้อง กับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องว่าจำเลยทั้งสองเป็นผู้คุมตรี เป็นเจ้าพนักงานมีตำแหน่งหน้าที่ควบคุมผู้ต้องขังตามอำนาจศาล ได้ทำการควบคุมดูแลนักโทษประหารโดยประมาท ปราศจากความระมัดระวังและฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับของเรือนจำกลางบางขวาง เป็นเหตุให้นักโทษประหารซึ่ง มีนักโทษชายสนองกับพวกรวม5คน ออกจากห้องขัง ตึกขัง และออกจากแดนได้ และต่อสู้เจ้าพนักงาน ถึงแก่ความตาย2คน อีก3คนหลบหนีออกจากเรือนจำไป ขอให้ลงโทษตาม มาตรา 205 จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับว่าจำเลยทั้งสองผิด มาตรา 205 จำคุกคนละ2 ปี จำเลยฎีกา ศาลฎีกาเห็นว่า วันเกิดเหตุจำเลยที่1เป็นเวรควบคุมนักโทษในแดนหนึ่ง ตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ก่อนจะออกเวร พ้นหน้าที่จะต้องมอบหน้าที่ให้จำเลยที่2เข้าเป็นยามภายในแดนหนึ่ง มอบหน้าที่ยามภายนอกให้นายสุดใจ และมอบลูกกุญแจตึกขังให้นายสุดใจ ผู้จะมารับหน้าที่ต่อ แต่เมื่อใกล้ 18 นาฬิกาจำเลยที่2มารับหน้าที่คนเดียว จำเลยที่1ให้จำเลยที่2เข้าเป็นยามภายในห้องขังและใส่กุญแจตึกขังเนื่องจากนายสุดใจ ยัง ไม่มา จึงยังมอบลูกกุญแจตึกขังให้นายสุดใจไม่ได้ จำเลยที่1ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงฝากลูกกุญแจตึกขังไว้กับ จำเลยที่2แล้วละทิ้งหน้าที่ไปเสียเฉยๆเป็นช่องทางให้นักโทษ ในห้องขังใช้อุบายออกจากห้องขังแล้วจับจำเลยที่2หรือบังคับจำเลยที่2ให้มอบลูกกุญแจให้แล้วไขตึกขังหลบหนีการคุมขังไปได้ เห็นว่า เพราะความประมาทปราศจากความระมัดระวังอย่างร้ายแรงของจำเลยที่ 1 ส่วนจำเลยที่ 2 รู้ดีว่านายสุดใจ จะต้องมารับหน้าที่เป็นยามภายนอก และจะต้องเป็นผู้รักษาลูกกุญแจตึกขังด้วย และตามวิสัยและพฤติการ จำเลยที่ 2 ไม่ควรรับฝากลูกกุญแจตึกขังไว้จากจำเลยที่ 1 อย่างยิ่ง เพราะนักโทษอาจออกจากห้องขังมาบังคับเอาลูกกุญแจไขตึกขังหนีไปได้ และน่าจะรู้ดีว่าการที่ทางเรือนจำวางระเบียบให้มียามภายนอก ในเวลากลางคืน ก็เนื่องจากให้มีหน้าที่ช่วยกันดูแลเอาใจใส่เป็นชั้นๆเมื่อมีเหตุร้ายแรงจะได้ช่วยกันระงับได้ทันท่วงที การที่จำเลยที่ 2 ยอมรับฝากลูกกุญแจตึกขังไว้จากจำเลยที่ 1 จึงเป็นเหตุให้จำเลยที่ 1 ละทิ้งหน้าที่ยามภายนอกไปก่อนมอบหมาย ให้นายสุดใจ เป็นเหตุให้นักโทษหลบหนีที่คุมขังออกไปได้ จำเลยที่ 2 จะทราบว่ามีระเบียบ ไม่ให้รับฝากลูกกุญแจหรือไม่ก็ตาม จำเลยที่ 2 ก็ไม่ควรรับฝาก การยอมรับฝากนับว่าเป็นความประมาทอย่างร้ายแรง และฟังได้ว่า นักโทษชายสนองกับพวกได้ไข ได้เอาลูกกุญแจ ตึกแถวตึกขังจากจำเลยที่ 2 ไปไข กุญแจตึกขังแล้วหลบหนีการควบคุมไปได้ เป็นเพราะความประมาทปราศจากความระมัดระวังอย่างร้ายแรงของ จำเลยที่ 2 ด้วย จำเลย ได้กระทำการโดยประมาทกล่าวคือ ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นจำเลย จักต้องมีตามวิสัยและพฤติการและจำเลยอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่จำเลยหาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ ฉะนั้น ที่ศาลอุทธรณ์เห็นว่าจำเลยมีความผิดฐาน ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ และ บาดเจ็บสาหัสตามประมวลกฎหมายยามาตรา 300 390 ด้วยนั้นชอบแล้วฎีกาจำเลยไม่มีเหตุที่จะเปลี่ยนแปลง จึงฟังไม่ขึ้น พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตรา 59 บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาเว้นแต่ จะได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติ ให้ต้องรับผิด เมื่อได้กระทำโดยประมาทหรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยแจ้งชัด ให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนา มาตรา 59 วรรค 2 กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกันผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น มาตรา 59 วรรค 3 ถ้าผู้กระทำมิได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิดจะถือว่า ผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผล ของการกระทำนั้นมิได้มาตรา 59 วรรค 4 กระทำโดยประมาทได้แก่กระทำความผิดมิใช่โดยเจตนา แต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้น จักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้ แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ มาตรา 59 วรรค 5 การกระทำให้หมายความรวมถึงการให้เกิดผลอันหนึ่งอันใดขึ้นโดยงดเว้น การที่จักต้องกระทำเพื่อป้องกันผล นั้นด้วย ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 205 ถ้าการกระทำดังกล่าวในมาตรา 204 เป็นการกระทำโดยประมาทผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 205 วรรค 2 ถ้าผู้ที่หลุดพ้นจากการคุมขัง ไป ด้วยการกระทำโดยประมาทนั้นเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาของศาลหนึ่งศาลใดให้ลงโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปหรือมีจำนวนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 205 วรรค 3 ถ้าผู้กระทำความผิดจัดให้ได้ตัวผู้ที่หลุดพ้นจากการคุมขังคืนมา ภายใน 3 เดือน ให้งดการลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดนั้น